นี่นะผมทุกคนเห็นสินค้าไหมกล่องใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวผมทำการยืนนิดนึงนะ แล้ว unboxing กัน กระเป๋า 2 ใบจากแบรนด์ Gaston Luga ผมเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันกันดีกว่า ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมพร้อมๆกันครับผม ว้าว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่นัส Cam BKK นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่วง review ตามกระแส ก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอบคุณแบรนด์จากทาง Gaston Luga นะครับผมที่ส่งกระเป๋ามาให้ผม review ในวันนี้ครับผมบอกไว้ก่อนว่ากระเป๋าที่จะมา review ในวันนี้เป็นกระเป๋าแบบ backpack นะครับผมซึ่งผมเข้าไปดูในเว็บไซต์มาแล้วคุณภาพนี่แบบดีมากเลยนะผมอันนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้ผม review นะผมเดี๋ยวการ review เนี่ยจะเป็นยังไงก็รอติดตามได้เลยนะผมตอนนี้ของมาถึงแล้วนะผมยังไม่ได้ unbox อะไรเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผม unbox เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมสินค้าข้างในเนี่ยจะเป็นแบบไหนที่ผมสั่งไปเนี่ยจะมีหน้าตาของกระเป๋าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเคผมของนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะเดี๋ยวผมจะเสกมาให้อยู่ตรงหน้าผมนะครับผมทุกคนพร้อมยัง1 2 3ขำเฉย เดี๋ยวเรามาทำการ unboxing กันเลยครับผมขอสินค้าหน่อยนี่มาไวเหมือนโกหกนะฮะนี่สินค้ามันชิ้นใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมบังเฟรมผมหมดเลยเดี๋ยวขออนุญาตถอยเฟรมนิดนึงนะฮะนี่นะผมทุกคนเห็นสินค้าไหมกล่องใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวผมทำการยืนนิดนึงนะแล้ว unboxing กันมาครับผมเรามาดูกัน ทุกคนครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมอ๋อยังไม่เห็นเนี่ยผมกระเป๋าจากแบรนด์ Gaston Luga ครับผมนี่ผมได้มา2ใบนะผมทางแบรนด์เขาเอามาให้นะขอขอบคุณทางแบรนด์ Gaston Luga มากครับผมนี่อันนี้1ใบแล้วก็มีอันนึงอีก1ใบอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าผ้าน่าจะเป็นของแถมจากทาง Gaston Luga นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกของออกมาก่อนแล้วกัน กระเป๋า2ใบจากแบรนด์ Gaston Luga ผมกล่องนี้วัสดุนี่ดีมากๆเลยนะเขาแพ็คของมาดีมากเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันที่อันแรกก่อนนะครับเปิดดูของข้างในกันโหเขาเป็นแบบไอ้นี่ด้วยนะเว้ยทุกคนเห็นนี่ปะ ที่เปิดอะ เนี่ยเป็นแบบแกะแล้วแบบแกะเลยอะอะไรประมาณเนี้ยอธิบายว่าไงดีวะนั่นแหละทุกคนโอ้โห อุ๊บ <laughs> ขาดนะฮะผมแกะไม่ค่อยดี โอ้ แพคเกจจิ้งดีมากเอาจริงๆเห็นไหมพร้อมๆกันครับผม ว้า นี่ครับผม Gaston Luga นะผมแพ็คมาดีมากเลยนะ สวยงามนะผมแบรนด์ Gaston Luga นี้นะผมเป็นแบรนด์จากสวีเดนนะครับผมแต่เพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยมีสต็อกอยู่ในไทยนะครับผมคือสั่งเนี่ยสินค้าเนี่ยก็คือถึงภายใน 2-3 วันเลยนะผมถึงไวมาก อันนี้คือทางแบรนด์เนี่ยเขาให้ผมกรอกเลือกกระเป๋าไปใช่ไหมประมาณ 2-3 วันสินค้าก็ส่งถึงบ้านเลยครับผมแป๊บเดียวเองนะผมคิดว่านึกว่าส่งจากต่างประเทศแล้วมันจะนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วมาดูกันในตัวของกระเป๋ากันดีกว่าครับอันนี้เป็นในส่วนของสีเทาดำนะครับผมนี่เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ โอ้ทุกคนสวยนะสวยงาม เดี๋ยวให้ดูอีกใบหนึ่งเราแกะมาดูทีเดียว2ใบเลยดีกว่าครับผมมาดูอีกใบหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะได้ review ทีเดียวไปเลยนะฮะ อ่ะมาดูกันครับผมสำหรับกระเป๋าสีดำนี้ โอ้ยเป็นถุงผ้านะทุกคนอันเนี้ยอุ้ยชอบว่ะอันนี้ผมชอบว่ะกลิ่นใหม่ทุกคนผมก็ชอบเลยกลิ่นของใหม่เนี่ยนี่เป็นแบบถุงผ้าอุ้ยน่ารักมากนี่ถุงผ้านี่เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกระเป๋าข้างในกันทันตันแตนตะแดนแตนแตนตะแดนแตนแตนว้าวกระเป๋าสวยมากครับผมทุกคนว้าวชอบชอบชอบ กระเป๋าทั้ง 2 ใบนี้จากทางแบรนด์ Gaston Luga นะผมที่เขาส่งมาให้ผม review ในส่วนของวัสดุนะผมเอาเป็นตัวของสีดำก่อนวัสดุนะของสีดำนะผมก็คือเป็นแบบผ้านะผมก็คือดีครับผมทุกคนส่วนตัวนี้คือมันปรับได้4ระดับเลยนะแบบตัวล็อกของเขาเนี่ยตัวล็อกเขาจะเป็นแบบนี้ไว้ทุกคนดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ตัวนี้มีกระดาษมาแบบเป็นกระดาษรองนะครับโอ้ข้างในลึกอยู่นะไม่ใช่ไม่ลึกนะข้างในเขาก็กว้างอยู่นะครับผมใส่ของได้เยอะมากๆเลยแล้วก็มีช่องใส่แบบพวกโน้ตบุ๊กด้วยนะผมแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย iPad ใส่ได้เป็นช่องนึงเลยนะตรงนี้จะเป็นหนังไว้ทุกคนแล้วตรงนี้จะเป็นผ้าในส่วนของสีดำส่วนข้างหลังเนี่ยก็เป็นสายสะพายนะครับผมก็คือท่านที่คนเห็นก็จะเป็นสายแบบนี้เป็นสายผ้านะครับผมก็ปรับระดับได้เหมือนกันให้เหมาะกับที่เราสะพายหลังของเราอันนี้เป็นขนาด15นิ้วนะที่เขาระบุมานะครับผมตรงนี้ สวยอ่ะผมชอบเห็นบอกว่าข้างหลังมีที่ใส่อีกอ๋อนี่ข้างหลังมีที่แบบว่าใส่แบบว่าเราสามารถหยิบอะไรแบบได้ไวๆอีกด้วยนะสายจับตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับโอ้ดีทุกคนชอบเลยส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเขียนคำว่าแบรนด์ของ Gaston Luga นะครับข้างในก็จะเป็น Gaston Luga เหมือนกันสวยงามทุกคนข้างในเป็นสีแดงข้างในมีแบบช่องใส่ไอ้นี่ด้วยนะใส่แบบจีปาถะอีกนิดหน่อยด้วยนะแบบโทรศัพท์นะสวยงามมากถ้าแบบสมมติของเราตรงๆใช่ปะเราปรับระดับไอ้ตรงนี้ก็ได้นะเว้ยให้มันแบบขึ้นสูงอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะดูดิปรับให้มันสูงอย่างนี้ก็ได้ตอนแรกมันปรับอยู่ที่อันนี้อันนี้ผมปรับขึ้นไปบนนี้ใช้ได้ใช้ได้ทุกคนชอบชอบอันนี้ก็ปรับให้มันแน่นอย่างนี้ได้นะปึ๊บนี่รูดอย่างนี้ได้ <laughs> ชอบเหมือนได้ของเล่นใหม่เลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีเทากันบ้างดีกว่า ในส่วนของสีเทานะผมวัสดุเนี่ยจะแตกต่างกับสีดำนะผม จะเป็นวัสดุเหมือนแบบว่ากันน้ำได้ด้วยนะ ในส่วนของสีเทาอันนี้ แล้วก็มันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับผมทุกคน อันนี้จะเป็นยางตรงสายสีดำเนี่ยจะเป็นยางครับผม ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็ปรับระดับได้เหมือนกันนะเว้ยทุกคนเนี่ยมันจะปรับได้ประมาณ1 2 3 ระดับตรงกลางนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะผมถ้าเราแบบบรรจุของที่เยอะขึ้นนะครับ ข้างหน้ามีซิปให้2ฝั่งนะใส่ของได้ครับผม ตอนนี้ก็เขียนแบรนด์ว่า Gaston Luga นะครับผมข้างหน้ากระเป๋า ส่วนข้างๆนี่ครับผมเห็นชัดเจนเลย มันมีเหมือนกระดุมไว้ทุกคน ขยายกระเป๋าเราได้ สามารถจุของเพิ่มได้อีกนะ ทั้งสองฝั่งเลย ที่ผมสังเกตนะ สวยงามโอ้ข้างในกว้างมากเลยนะครับผมทุกคน ข้างในนี่จะมีใส่แยก2ฝั่งนะครับผม เป็นข้างในตรงนี้จะใส่พวกโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรเงี้ยใส่ได้หมดเลยนะ พวก iPad แท็บเล็ต MacBook Mac Air ข้างในก็คือช่องกว้างมากเลยนะ ไว้ใส่ของไปเที่ยวออกไป backpack เดินทางเงี้ยได้เลยนะโอ้ตรงนี้จะมีซิปด้วยทุกคน มีซิปใส่ของได้ด้วยนะ ตรงนี้ข้างหน้าโอ้ตรงนี้ช่องเยอะเหมือนกันนะกระเป๋าใบนี้พูดถึง แต่จะเป็นช่องเล็กไม่ได้ช่องลึกครับผมข้างหน้าตรงนี้ สายสะพายก็จะเป็นแบบมีฟองน้ำให้ด้วยนะผมทุกคนตรงนี้เห็นไหมมันจะกันแบบเวลาสะพายของหนักๆอ่ะมันจะไม่ให้เราเจ็บนะแล้วก็ปรับได้นะผมสายสะพายตรงนี้ตามลักษณะของเรา อันนี้ก็คือไซส์ประมาณ 13 นิ้วนะครับผมนี่ที่ทางแบรนด์ Gaston Luga เขาส่งมานะครับ ก็ถือว่าวัสดุดีงามมากครับผมทุกคน ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อผมก็สามารถเข้าไปเลือกได้ที่เว็บไซต์ของทางแบรนด์ Gaston Luga ได้เลยนะครับผม หรือจะออกเสียงแบบสวีเดนก็ได้ครับผม เขาจะออกเสียงว่า Gaston Luga ครับผม ไม่ใช่แก๊ส เป็น Gaston Luga ครับผม ผมเห็นอีกอันนึงและตรงนี้ทุกคนน่าจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันเป็นซองครับผม น่าจะเป็นของแถมจากทางแบรนด์ Gaston Luga นะผม เดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนว่าเป็นอะไรนะข้างใน อุ้ย ทุกคน ถุงผ้า อู้เขาแถมถุงผ้ามาให้ สวยงามมาก ให้มา2ใบครับผม น่าจะเพราะว่าทางเว็บไซต์เขาน่าจะแถมอยู่แล้วด้วยนะ ที่ผมเข้าไปเห็นมานะครับผม ตรงนี้โอ้ข้างในมีแบบมีกระเป๋าแบบเป๋าแยกเพิ่มด้วยนะ ใส่ของตรงนี้ได้โอเคครับผมนี่เป็นกระเป๋าผ้านะผมเขาแถมมาให้นะผม ตรงนี้นะผมถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อกระเป๋าแบบสีเทาแล้วก็สีดำแบบนี้นะผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Gaston Luga เลยนะครับผมแต่ตอนนี้นะผมมีโค้ดโปรโมชั่นมาให้ทุกคนด้วยนะผมแค่ทุกคนกรอกโค้ดคำว่า CAMBKK ครับผมก็สามารถได้รับส่วนลดไปเลย 15% นะครับผมจากทางแบรนด์ Gaston Luga ได้เลยครับผมสินค้านี้ส่งฟรีทั่วโลกครับผมแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมกรมศุลกากรด้วยนะครับผมดีมากเลยนะสินค้าเนี้เป็นสินค้าจากสวีเดนนะผมแต่สต็อกสินค้าในไทยเนี่ยเขาก็มีแล้วนะครับผมทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้เวลารอกระเป๋าเนี่ยนานนะครับผม สวยงามมากนะผมถ้าใครสนใจก็มาสั่งซื้อกันได้นะครับ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วผมสำหรับการ unboxing เจ้าตัวกระเป๋าของทางแบรนด์ Gaston Luga นะผมบอกเลยว่ากระเป๋าตัวเนี้ยคุณภาพดีมากครับผมทุกคนถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปสั่งซื้อคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้นะผมมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะผมเพียงแค่กรอกคำว่า CAM BKK นะผมหรือว่าชื่อช่องของผมเนี่ยไปนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมฝากทุกคนกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวตอนในคลิปผมจะลองใส่ของแล้วแบกดูนะผมว่ามันจะเป็น feel ยังไงนะครับผมโอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนี่นะผมเอา iPad ผมใส่เข้าไปอันดับแรกเลยนะโอ้ยังได้อยู่นะผมทุกคนผมเอาคีย์บอร์ดผมเขาใส่ไปด้วย อุ้ยก็ยังใส่ได้นะเอาน้ำใส่เข้าไปผมคนข้างบนมาเริ่มตึงแล้วผมขออนุญาตขยับมาอีกล็อกหนึ่งใส่เข้าไปปึ๊กเรียบร้อยลองสะพายกันดู ไป backpacker กัน <laughs> ได้